สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับเติ้ลภูตะวันนะครับ วันนี้นะครับเติ้ลภูตะวันนะครับสิพาไปเบิ่งสวนลำไยนะครับ อยู่บ้านเติ้ลภูตะวันเองนะครับ นี่ครับบรรยากาศ
สวนหลังบ้านในตอนเช้าครับผม สดชื่นแจ่มใสครับ
มีต้นทุเรียนมีเอ่อต้นผักหวานนะครับ อันนี้ก็จะเป็นต้นลำไยแกมต้นผักหวานครับผม นี่ครับซึ่งต้นมันจะเป็นซี่นะครับ ช่วงเดือนเอ่อกรกฎาสิงหาครับจะเป็นเอ่อช่วงฤดูเก็บเกี่ยวของลำไยนะครับ นี่นะครับ เป็นพวงหวานๆเลยนะครับเอ่อช่วงนี้กำลังเอ่อเริ่มเก็บเกี่ยวผลผลิตนะครับอ่าแล้วก็อันนี้นะครับเอ่อเป็น ป่า <laughs> เอิ้นสวนก็สิบ่คือดอกพี่น้อง เบิ่งดูโอ้ยหันไปไสก็บ่มีหม้องทางย่าง นี่นะครับอันนี้ก็เป็นเอ่อต้นบักนาวนะครับ บักนาวสวนเติ้ลภูตะวันมีตลอดปีครับผม ปีนี้ก็ดกครับผมพูดแล้วครับโอ้ย สะออนหลายครับกำลังเป็นหน่วยหลายๆเลยหล่นก็มีพี่น้อง ครับผม นี่นะครับและแล้วเราก็มาเจออะไรก็ไม่รู้ นะครับ อยากเอาไปเบิ่งครับ อืม ห้างมดแดงครับมีใครบ่มีต้องล่องวัดคืนครับผม โอเค จบไม่มีขึ้นนะครับ <laughs> คือสิบ่มีใครหรอกครับ อ่านะครับ อันนี้ก็คือธรรมชาติบ้านเติ้ลภูตะวันนะครับผม เป็นธรรมชาติจริง ๆ นะครับผม บ้านอยู่กับป่ากับสวนจั่งซี้แหละครับผม อ่า แล้ววันนี้นะครับก็ พาทัวร์สวนประมาณนี้ครับผม เดี๋ยว
มื้อหน้านะครับ เดี๋ยวเติ้ลภูตะวันสิพาไปเบิ่งอิหยังก็รอลุ้นกันครับพี่น้อง นี่ต้นลำไย
ลำไยสนใจติดต่อได้ครับผม ศูนย์หกหนึ่งสามหกสามหกสองแปดสาม สวนเติ้ลน้อยภูตะวันครับผม สามารถติดต่อมาได้โดยตรงเลยครับผม
จัดส่งฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย หากท่านไม่ได้รับของแสดงว่าลืมนะครับ โอเคครับ มื้อนี้เติ้ลภูตะวันก็ขอลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย